สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ฝ้ายพามาส่องตู้บอนสีนะคะ ก็มีมากมายหลายสายพันธุ์นะคะ สวยๆทั้งนั้นเลย มาดูการเจริญเติบโตของเขานะคะ ว่าตอนนี้นะคะเขาพัฒนาไปถึงไหนแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวฝ้ายหมุนกล้องให้ดูก่อนนะคะ แต่ละต้นนะคะ โตเร็วมากๆนะคะ แต่ละต้นนะ นี่นะคะ ตู้นี้คือแสงดีนะคะ น้ำดี แล้วก็อบไว้ในตู้นะคะ นี่ค่ะ เริ่มกันที่ต้นแรกนะคะ ชื่อว่าบอนสีนางวิชุดาค่ะ เป็นบอนสีเก่าหายากนะคะ ใบนั้นชมพูฮาฟเลยนะคะ นางวิชุดานะคะ นี่ค่ะ นี่ ใบเขาเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวออกมาให้ดูข้างนอกดีกว่านะ อยู่ในตู้มันเงาเงายังไงไม่แน่ว้าย ตายแล้ว ไม่เป็นไรค่ะ จะร่วงแล้วนะใบนั้น นี่ค่ะท่านผู้ชม ใบเขาเป็นแบบนี้นะคะ โอ้โห เดี๋ยวเอาฝ้ายเก็บไปเหมือนเดิม ตู้แน่นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขยายตู้เพิ่มนะ โอ้ กิ่งนี้ จะตั้งเหมือนเดิมไหม เดี๋ยวก็ตั้งนะคะ <laughs> โอ้ย แย่แล้ว ไปติดกับอันนั้นนะคะ ข้างล่าง ไม่เป็นไร เดี๋ยวฝ้ายจะขยายตู้แล้วแหละนะคะ ตอนนี้ตู้แบบเบียดเสียดกันมากนะคะ ตอนนี้บอนสีรักกันมากเลยค่ะ ตู้แน่นเชียวนะคะ อันนี้คือณเมืองนนท์ แต่ว่าเขายังไม่ป้ายนะคะ ต้นนี้เนาะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นดาวเคียงดินไปก่อนนะคะ ตอนนี้ยังไม่ป้าย ต่อไปศิลาหุ้มทองค่ะ มีสองหน้า หน้าเข้มกับหน้าหวานนะคะ ท่านผู้ชมชอบหน้าไหนคอมเมนต์บอกฝ้ายหน่อยค่ะ อันนี้หน้าเข้มๆหน่อยนะ หน้านี้ เดี๋ยวนะคะ ท่านผู้ชมชอบหน้าไหนบอกฝ้ายหน่อยนะ เนี่ยมันมีสองหน้านะคะ หน้านี้ หน้าหนึ่งหรือหน้าสองคะ หน้าสองจะเป็นหวานๆหน่อย ชอบหน้าหนึ่งหรือหน้าสองมิ้นบอกฝ้ายหน่อยนะคะ เนี่ยเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้พริกกะเกลือนะคะ พริกกะเกลือ นี่ค่ะ พริกกะเกลือ อันนี้องค์หญิงทอฝัน องค์หญิงทอฝันนะคะ อันนู้นตะวันชิงภพ อันนี้อสงไขยท่านผู้ชม มันยังกัดนิดเดียวอยู่ ฝ้ายกำลังรอหลอดใหม่นะคะ เนาะ นี่นะคะ อันนี้คือเจ้าจักรพรรดินะคะ ไล่ไซส์เลย มีหลายต้นนะ เป็นลูกรอบเดียวกันนะคะ แม่เดียวกัน ป้ายนะ อันนี้คือสมิงพระรามค่ะ สมิงพระราม อันนี้คือสุนทรภู่ สุนทรภู่นะคะ อันนี้คือท้าวรำไพค่ะ ท้าวรำไพ บอนป้าย อันนี้คือนพเก้าโตแล้วแต่ละต้นโตแบบอันนี้ชมพูทวีปค่ะ แต่ละต้นโตเร็วมากค่ะท่านผู้ชม อันนู้นจะเป็นเหล่าชายชนนะ อันนู้นเพชรเจ็ดสีด่างท่านผู้ชมสีเริ่มเม็ดแดงขึ้นแล้วเห็นไหมคะ แต่ละต้นสวยมาก นู้นเกาะเกร็ดจะอยู่ฝั่งนู้นนะคะ อันนี้แม่ท้าวรำไพค่ะ ท้าวรำไพต้นแม่นะ เกาะเกร็ดจะอยู่โซนนู้นค่ะ แล้วเหล่าลูกๆของเขาแม่ๆของเขา นู่นนะคะ อันนี้พระนารายณ์ค่ะ พระนารายณ์ อันนี้แต่ละแม่กุสุมาค่ะ โตเร็วมาก อันนี้พญาพันวังนะคะ โตเร็วทุกต้นเลย อันนี้กุมภกัน มีหูใต้ใบ อันนี้สอพิญญานะคะ ท่านผู้ชมคือแต่ละต้นโตเร็วมาก จะเต็มตู้แล้วอะแต่ก่อนอะโซนนี้มันจะเล็กใช่ไหมคะ ทีนี้เล็กเราก็ตั้งแม่ขึ้นมาให้ใหญ่ ตอนนี้ใหญ่แล้วเราก็จะมีต้นเล็กต่อเห็นไหมคะ ต้นเล็กต่อ นู่นฝั่งนู้นก็ สีเบญจรงค์ไทยกัดสีจะเป็นแบบนี้นะคะ สีเบญจรงค์ไทยกัดสี อันนู้นรวยล้นฟ้า รวยล้นฟ้า อันนู้นเจ้ากวงอังวะค่ะ มิ่งมหามงคลไทย เดี๋ยวเราไปดูตู้แม่พันธุ์กันบ้างดีกว่าว่าตอนนี้โตเป็นไงแล้วนะคะ เพราะว่ามีครั้งหนึ่งฝ้ายแคะเขี้ยว แต่แคะไม่หมดนะคะ แคะบางต้น เปิดได้ละเช้าๆว้าว ไม่ได้เปิดนาน ไม่ได้เปิดนานค่ะ โตมาก ว้าว วู้ ท่านผู้ชม เห็นไหมคะ ใหญ่มาก เนี่ย ไฟใช้ปุ๋ยไส้เดือนด้วย ท่านผู้ชมใหญ่มาก นั่นน่ะ เดือนกันยายน โอ้ เรียงกันแบบแน่นเลยอะ ท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวได้ตู้ใหม่เพิ่มแล้วเดี๋ยวเราจะจับน้องให้เขาแบบ ส่องนะคะ วันนี้ไฟพามาส่อง โอ้ทศกัณฐ์ โอ้อนุน นารายณ์เรืองภพ ท่านผู้ชมสูงมาก เดี๋ยว ไฟได้ตู้เพิ่มแล้วจะจัดให้มันห่างๆกันหน่อยเนาะ วันนี้ไฟพามาส่องความสวยงามก่อนนะคะ ใครชอบคลิปนี้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องลูกชาวนา อีล่ามาลาเดอร์ด้วยนะคะ วันนี้ฝ้าย ไปแล้วนะ นี่ค่ะ สวยๆทุกต้นเลยนะท่านผู้ชม จากต้นเล็กนะคะ ให้เห็นพัฒนาการเนาะต้นเล็ก ก็ขยับมาเป็นต้นกำลังตั้งแม่นะคะ แล้วก็กลับไปเป็นใหญ่สุดนะคะ วัฏจักรวนเวียนนะคะ เล็กสุด แล้วก็ใหญ่ขึ้นมานะคะ แล้วก็ใหญ่สุดเลยนะคะ เป็นอย่างเงี้ย วนเวียนไปนะคะ ฝ้ายเชื่อว่าอีกสักหน่อยนะ ฝ้ายก็จะมี บอนสีเต็มสตรีมแบบว่าเต็มสวนเลยนะ แล้วถ้าเปิดให้เยี่ยมชมเมื่อไหร่ก็เดี๋ยว จะแจ้งอย่างเป็นทางการนะคะ อีกไม่นานนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เอาไว้ให้วนเวียนวัฏจักรได้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ